เดี๋ยว
แม่ชื่อชื่อต้นอะไรนะแม่
ต้องซ้ำเลย
ดอกหลายๆดอก
ผักกากอง
ปากกากอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เจ้าเฮ็ดหยังกันเนี่ย ฮะช่าง
ปั้น ปั้นสิงโตครับ
ฮะ
ปั้นสิงโตครับ
บ้านสิงโต
อืม
โอ้
อืม
โหมันคัก
พูน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูดูหน่อยเกมหยังเกมหยัง โอ้มันเห็นไหม
พูนเจอแล้วนะ
โลมาครับ
เออเอาเอา
นั่นแหละชื่อแก้วนะ
อืมมันหลบมันหลบ
เลย ออกมาเลยซ้ำไป
โอ้ดูสีหน้า <laughs> ดูสีหน้า
ไอ้ฟัน
บ่น่าเชื่อไอ้
สองดาบไปนี่
ลุงร้อนให้หนูมั่งเอ
ซ้ำ
ฮะเอา
ตาปูอี
โอ้
สองดาบมันยังไหมึงสองดาบมันยังไหมึงว่างั้น
ยังกระเชียร์มวย ลุงขำลุง
ดู
อันนี้วิธีคลายเครียดหลังเลิกงานสิ
อันเก้าวันนี้อันกลางวันนี้อันกลาง
นะ หนูก็ไม่เห็นโซดาเล่นขนาดนี้เด้หนูเห็นเขานั่งเล่นเนี่ยว่างๆเนี่ย อีหยังเขาเนี่ยเกมอีหยัง ได้เงินบ่ไอ้
ได้ครับ
ฮะ
ได้ครับ
ได้อยู่เหรอ เฮ้ยไอ้เกมนี้เล่นน่าเล่นนะได้เงิน
ได้ตังค์ได้ตังค์ไปเติม
ฮะ
ได้ไปเติมตังค์
อ๋อได้ไปเติมตังค์สิ
ครับ
เสียที่เท่าไหร่
อืมที่ละ ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทแล้วเราได้มันเท่าไหร่
ครับ ห้าสิบบาทเท่ากับได้ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทเราก็ได้ห้าสิบเล่นพันหนึ่งเราก็ได้พันหนึ่งสิ
ครับ
มันไม่มีมากกว่านั้นเหรอ
ผมยังบอกว่าเอางานนะ
นี่ครับ
เหรอ
ผมจะไปหลวงตาผม
ถ้า ถ้าเราชนะมัน
ครับ
เออโอ้ เฮ้ยน่าสนเนี่ยเล่นเกมได้ตังค์หาอะไรได้
ไม่มีเวลาเหรอครับ
ไม่ <laughs> มีเวลาดอก
ขนาดทีวียังไม่มีเวลาเบิ่งเลย
มีโทรทัศน์สิเจ้าอะ
นี่แต่มันพังแล้ว
มันพังแล้ว
ก็ไม่ได้ดูนี่แหละ
ผมไม่ได้ดูนี่แหละ โอ้น่าสนน่าสน เออ ฮะ
หลุดลงอัน
ติดลิขสิทธิ์ อีหยัง
อันละทีละสองบาทนะครับเพราะว่า กดหลุดลงให้เราเสียง
บ่ ได้ทีละสองสิ
เสียครับเสีย
โอ้โห ลุงข้างหลังเรา
พูดล่มมาแล้วปะเข้าไป
พูด <laughs> ลุงบอกไปเถอะมันมาอีกแล้ว
มาทางบ้านผมเลยเพิ่น
โอ้มันมาทางบ้านลุงลุงวันนี้เรา
เพื่อนเพื่อนหมวกหมวกหมวกไว้นะเกี่ยวไว้ได้หมวก
เราไม่รอด ลุง สี
มันผิด มันเอามาผิด
เอามาผิดสี ตรงนี้อย่าลืมลุงเก็บลุงเก็บดีๆเด้อมันมาเลยเด้อ <laughs> นี่ แม่เป็นไงทำไมต้องนั่งอยู่ตรงนี้
อ้าวหลบร่มไง
ฮะ หลบลม
ก็ยืน
โฮมได้อยู่นี่
ยืน ก็ยืนยืนก็เจอแดดอ่ะก็นั่งนั่งสิ
โอ้โห ขนาดนี้เขาได้ทำการก่อตัวอีกแล้ว เอฟ ซี ทุกท่าน หนูไม่รอดพายุฝนอีกแล้ววันนี้ มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วเราเตรียมตัว
ครับกลับได้ครับ
ครับครับ โชคดีครับ อ้าวไอเอายาคูให้หลานหน่อยสิในตู้เย็นอ่ะ
เอาเลยครับเอาไว้มุนหลังครับ
เอาไว้บนหลังเหรอ เอาเอาไว้บนหลัง ลืมอะไรอีกเปล่าอย่าลืมโทรศัพท์นะ โทรศัพท์ลุงมาได้เลยโทรศัพท์กับลุงเนี่ยอยู่ปะ <laughs> อยู่กับมือ
เจ๊กับพ่อให้ผมไว้นั่นไปนั่นผมถือข้ามมือ
ไอ้ที่ดี ลืมขวดเดี๋ยวจะมานั่งแนงนั่งแนงอยู่อ๋อ อ่ะ เป็นไงแม่
แล้วใครไม่เอาเสื้อไปล่ะ
อ่ะเสื้อพี่เพชร นี่ครัวใหม่ไทยอุดร เสื้อเจ้านั่นฮะ นั่นนะบนโต๊ะน่ะ เสื้อผู้ใด อ๋อลืมอ๋อลืมดอกไม้ อ่ะอ่ะ
ดอกดอก
ผักกากอง อืม แม่พี่โถบอกว่าพ่อถึงเวลาแล้วพ่อพ่อถึงเวลาแล้ว
แดดร้อนลูก
เอาลงก่อนโอ้โหนี่ ฤทธิเดชของพายุเมื่อคืน ขาดกระจาย ดูที่เนี่ยน้ำเป็นน้ำ วันนี้ จะมาอีกแล้ว ลุงบอกรีบกลับบ้านเลย ป้าดเขาก่อตัวแล้ว
ไอ้ลุงเขาเนี่ยก็มาต่อเอาเนี่ย
เอ๊กำแพงครัวเรามาแล้วนะเอฟซี
โอ้ตอนนี้ต่ออะไรต่อว่าหนึ่งต่อสองต่อสามต่อสี่ต่อ
ครัวมามาแล้วเนาะ อะไรแม่
ก็ต่อจะได้ลุงต่อไปสี่ต่อ
เออนั่นแหละ
ต่อแบบแข็งแรง
เพื่อนต่อแข็งแรง
เพื่อนประหยัดเพื่อน
ฮะ
ประหยัดเพื่อน
ประหยัดอะไรเรามีของให้แค่นั้นเพื่อนก็ทำตามของเราแหละ เป็นไรหรอกโอ้โหแม่ดูบ้านหนูสิกี่กี่ต่อกี่
กี่ชั้น
เหล็ก เหล็กเก่าทั้งนั้นนะ
ตอนนี้ก็มีอันนี้อันทีนี้ก็ยังใหญ่ใหญ่นะเพชรเนาะ
อืม
อันนี้ไปครัวอีกอันตอนนี้ไปโรงรถใช่ไหม
ใช่
ใช่
ครัวก็มีแค่นี้
ใช่แล้วจากนี้บ้านเราจะเป็นไง
เดินระวังเด้อมันตัดเหล็ก
เป็นครัวไง
ฮะ
ตัดอะไร
ก็บ้านเราก็จะยิ่งใหญ่อลังการ จากบ้านหลังเล็กๆแม่ภูมิใจปะ จากบ้านหลังเล็กๆเป็นไงแม่
ใหญ่โตมโหฬาร
เอ่อตอนมาแม่รู้ไหมเขาว่ายังไง จะแบกมาทำไมบ้านหลังแค่เนี้ย ทุกวันนี้เขาพูดไงปะ จะต่ออะไรอีกคะ <laughs> ขนาดนี้ <laughs> นี่
อันนี้ต่อครัวแล้วก็เนี่ยก็ทำซุ้มแล้วก็เนี่ย
ใช่ต่อครัวเสร็จแล้วเราก็จะทำซูม เอฟ ซี ลุงก็แกล้งหนูเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่า หลังคาไว้เท่านี้ไม่ใช่นะอันนี้ยึดไว้เฉยๆยึดเสา เพื่อก่ออิฐ ข้างๆนี้นะหนูจะพาดูเด้อ เอฟ ซี เด้อ ข้างๆนี้มีประตู นะ ตรงนี้มีประตูนะ เอฟ ซี นะเดินไป ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของจินตนาการก่อน เงินมีเมื่อไหร่ เป็นห้องเก็บของเมื่อนั้น ตอนนี้ฝาก เอฟ ซี ดูคลิป ถ้าจะให้พี่นัท ทำเอ่ออะไรแล้วแต่นะ เอฟ ซี เด้อที่เห็นอยู่ในนู้นนะคะ เอฟ ซี อีกหนึ่งรายได้ของพี่นัทเนาะ นู่น นะเราไม่อายอะค่ะ เอฟ ซี ที่ไหนเจออะไรที่ไหนเราก็เก็บ มันเป็นเงินทั้งหมดนะคะเศษ เศษเออ เศษอะไรเศษขวดพลาสติกเศษอะไรก็แล้วแต่ นะเด็กเจอข้างทางก็เก็บมา นะ เอฟ ซี เพื่อเป็นรายได้ของบ้านเรา เนาะเขากินเขาทิ้งกันเราก็เก็บนะคะให้มีประโยชน์ ตรงนี้ เออ สักพัก นะคะ เอฟ ซี ก็จะกลายเป็น อะไรดีล่ะ เออเขาเรียกอะไรนะนึกไม่ออกลุงว่าเขื่อน ตรงนี้มันยัง ยังทำเขื่อนออกไปนี่กว้างอยู่นะคะ ทำเขื่อนเดี๋ยวเราค่อยทำ ทำทีละอย่างไปทีละ step เอาครัวให้เสร็จขายของให้ได้ทำร้านทำห้องเก็บของ รู้ไหมแม่หนูอยากได้อะไรอีกอย่างหนึ่ง ห้องแต่งตัวของหนู ใต้ถุนบ้านห้องแลบ แม่ไวไหมเนี่ยลุงเขาทำงานเนี่ย ไวและมาตรฐาน
ประมาณกี่คนอะห้าคนเนี่ย
ห้าคน โอ้เตรียมตัวเถอะแม่มาอีกแล้วฝน ไปแล้วลุงกลับบ้านแล้ว ไอ้เก็บรถ รถก็จอดที่เดิมได้มั้งนี่
ได้ ดูอะไรกับดูเหล็กเหล็กมันอยู่แถวนี้ป่ะเดี๋ยวมันจะไปตำ
ไม่มันกลัวหนูเหยียบแล้วมันจะเป็นแผลอักเสบ
ยาวเข้า
โอ้ยดอกไม้หนู มาแล้วแม่เริ่มมาแล้วครับลมครับ ไอ้ลมเริ่มมาแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ไปเก็บของ
เร็ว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 ไปเก็บรถมาเร็วเร็ว ไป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 
เอารู้ว่าเอานี่สิปล่อยนี่ก่อน
ฮะ รถก็เข้าบ้านไงไป อีกหกนาที แปดนาทีโอ้ดอกนี้ออกดอกแล้วแม่ นี่ มันไม่ชอบอยู่แดดเนาะแม่เนาะ เหี่ยวเลยอ่ะ
ชอบอยู่ลำไรลูก
อืม ทำไรทำไร
บ้านแม่ต้นใหญ่แม่ คนละพันกับบ้านแม่นั่นแหละ
อ๋ออันนี้พันแคะ
บ้านแม่มีพันใหญ่ใบใหญ่นี่มันใบ
เอฟ ซี ขอเก็บของก็เด้อนะคะฝนมาแล้วเด้อขอบคุณนะคะที่ชมคลิปชมไลฟ์พี่นัทเด้อฝากกดติดตามพี่นัทด้วยนะคะฝนกำลังจะมาพายุจะมาอีกรอบแล้วสวัสดีค่ะ